สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเลขเด่นล่าง สาม ตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ใครที่มองหาเลขเด็ด เพื่อจะทำการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มาดูแนวทางผมได้นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู การคำนวณครับห้างวดล่าสุดนะครับ สูตรนี้จริงๆนี้เดินยาวกว่านี้นะครับ อันนี้คัดมาให้ดูแค่ห้างวดนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ จะใช้หลักร้อยนะครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างบวกแปดคงที่นะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม ไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสามตำแหน่งนะครับ งวดแรกครับได้ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่นะครับ ใช้เลขสี่นะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นห้า บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นหกนะครับ ก็ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกหกเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขหกนะครับ งวดต่อมาครับเจ็ด บวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปดนะครับ ใช้เลขแปดนะครับ เป็นแปดเก้าศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกเก้าหนึ่งล่างนะครับ เก้าเข้านะครับ งวดต่อมาครับ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสองครับ ใช้เลขสองนะครับ สอง สาม สี่นะครับ ผลรางวัลออกครับสี่ หกนะครับ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหกนะครับ ก็ใช้หก เจ็ด แปดครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกหก หกครับ เข้าที่เลขหกครับ งวดล่าสุดนี้ครับสองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสองครับ ได้ที่สอง สาม สี่นะครับ จะมาตัวไหนครับ ก็ลองคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ ว่าสูตรนี้เดินยาวมากครับ จากงวดก่อนนะครับ ที่เด่นล่าง สองสูตรนะครับ ของผมได้ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สองได้เจ็ดกับศูนย์ครับ จนกันที่เลขเจ็ดนะครับ ผมฟันเด่นที่เจ็ดนะครับ ก็มาจัดชุดตามนี้เลยครับ สรุปนะครับ ล่าง สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก ผมวางที่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการคำนวณ ตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะครับ เชื่อตัวท่านเองนะครับ สูตรทุกสูตรมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับ แต่ก็ขอให้สูตรนี้เดินต่อนะครับ เด่นล่างแค่สามชุดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ขอให้โชคดีครับ ฝากติดตามฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ